สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เรามาดูนะครับ รถหินทรายนะครับ วัดอะไรวะเมื่อกี้วัดอะไรวะ ร้อนครับช่วงนี้ร้อน ร้อนมากเลยครับ รถก็เยอะด้วย เราไปหาหลบมุมก่อนดีกว่า นี่ก็จะดำหินทรายนะ เดี๋ยวต้องมีคันไหนที่มันจะต้องติด มันต้องต้องมี อะไรเป็นอะไรเซม เอาอีกมากับแฟนนี่เหรอนี่คนนี้เหรอ ใช่ไหม อู้ หม้อก๋วยเตี๋ยว
พอเขาขับได้ไหม พี่อ่ะ
อู้ ทีมงานหน้าโง่เลยเนี่ยอย่างสวยเลยเนาะ นี่ เดินท่อแบบ หอนแรงไหม
ไม่ไม่ค่อยแรงพี่
เอา
ใส่หม้อไปมัน ทรงเดิม
ทำไม
โบเดิม
โบเดิมแล้วไม่เปลี่ยนไม่ยัด กลวยอ่ะ ใหญ่ไหมล่ะยาวไหมล่ะ
ยาวมากก็ไม่ดัง มันถอนอันนี้เกิน
เออ เสียตีครับเสียตี ว่าติดเหรอ เอาแล้วก็ไปไหนนั่น ซีรีส์ ซีรีส์ เออแพทอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว เดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อนทำไม เออเอาไปเดินหน้าไป เอาแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้โอ้โอ้แรงแรง แรงโอ้โอ้ โอ้ โอ้ เสียตีครับเสียตี เอายกตัวแม่ก่อนยกตัวแม่ก่อนลงมาทำไม โอ้ สวัสดีครับ รอทำไมอ้วนกว่าเดิมวะ ไอ้ตี้ไอ้ฮาดิ เฮ้ยทำไมอ้วนกว่าเดิมวะ เฮ้ยไปกินอะไรมาวะติ มาสองพ่วงเลยบ่
ป๋าในรถป๋าล่ะ
เตะ มาสองพ่วงเลยบ่ รถเสร็จไม่ทันว่ะ
เราเสร็จไม่ทัน ทำไร
ฮะ
เอารถไปทำอะไร
ไม่บอก เออยกตัวแม่ก่อนเลย เฮ้ยยกตัวแม่ก่อนยกตัวแม่ก่อน พาร์ทดีอ่ะ เออข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า โยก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  โยก โยกยังไม่หมด ยัง พอพอ ลงลง ตีท้ายตีท้ายตีท้าย โยกโยก โยกเอง อู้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 ดูคันนี้อู้อู้ พอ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  มีแต่คันแรงๆเนี่ยครับ ร้อนมากเลยช่วงนี้ร้อน
เงี้ยวเลยครับ ทักทายอยู่เมื่อกี้พี่
ตัดตรงนั้นแหละ ตัดเลย เอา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 เออเออเออ ชนรถเจ้าของได้ปะนี่ เอารถไถมาดันหน่อย เอารถไถมาดันหน่อยเร็ว
ไอ้รถคันเล็กเนี่ยก็เดินไปนี่เลยได้ไหมดัน
ได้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 
ไปเลยเดินเล็ก
ถ้าใส่ ถ้าใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวมันจะจะไม่ค่อยออก แต่ถ้าใส่ สามปลายเมื่อกี้มันจะออกดีมันจะออกพาร์ทดี อือ อือเจอดินทรายครับฮีโน่เจอดินทราย โอ้อืออือ อือดูสายตัวนั้นครับ อีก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  มีแต่คันแรงๆเลย ตัวนี้ทำท่อพับออก ทรายส่วนมากจะมักจะติดกระบะ งดใช้ใช้เสียงครับ คันไหนมีเสียงเพลงเราต้องตบไปก่อนครับ เราต้องไล่ไล่รถเสียงเพลงออกก่อนครับ ถ้าคุณมางานอย่างนี้ครับถ้าเปิดเสียงเพลงนะครับ ถ่ายอยู่แต่ว่าถ่ายไม่เต็มนะครับ อ๋อ เอออันนี้รุ่นไหนนี่
ยันมากยันมาก
เออยันมาลืมลืมใส่ล็อก
เจอตัวนี้หน่อย
นี่ อือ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 
โอ้
หุ่นหุ่นเหมือนเสียอันเนาะ เออเนี่ยใส่แมสหันไปเมื่อกี้เหมือนเสียอันเลยอ่ะ
ว่าที่เสียอัน
อือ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  นี่เนี่ยมองข้างๆเหมือนเสียอันนะ สุดยอดอะแต่งเหมือนรถใหญ่เลยอะ เฮ้ยตัวนี้ไม่ต้องเหยียบคลัตช์อะ โอ้เหยียบอยู่อันนี้รุ่นอะไรวะ
เอ็มยูเอ็ม
เท่าไหร่วะ
ยู เท่าไหร่วะ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดหรือเท่าไหร่นี่แหละ
รุ่นอะไรเลยไหม
ไม่รู้อ่ะน่าจะเท่า
มัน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 เอาสติกเกอร์ปิดออกอะ
เออเอาติ๊กเกอร์ออก
โอ้รุ่นนั้นเอามาดันทำไมห้าสิบดู
นี่ต้องเอาตัวใหญ่เลยเนี่ย
ไม่มันไม่มีหาง
นี่นี่ตัวเท่าตัวนู้นแหละ
ใช่ไหม
เฮ้ยใช่ไหมวะเออ
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดเท่ากัน
เอ็มยูห้าเจ็ด ผมชอบคันนี้มากเลย พี่ยังไม่ขอเข้าขับเหรอมา
ขับคันใหม่เลยไฟแดงเลย
ไปไป จะได้เกรดเกรดเลย
ด้วยคันนั้นดันไม่ไปอ่ะ คุณไม่ใส่หางมาเนาะ